What? Oh my god.
อะไร
อะไรอ่ะเออมาอ่ะมาฉลาดหน่อย เดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา
อืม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  เราต้องทำอะไรให้เขา
เออเราต้องตัดไม้
ได้
อย่างแรกเลย เดี๋ยวหนูหาฝ้ายคืนนี้เราจะได้นอนกัน
ขอเขาจัดการตรงนี้
ตอนนี้ โอ้ย
เยอะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เดินเลยหิน แต่สิยังคงคุมไม่เก่ง
ช่องนี้ ช่องนี้
สิยังคุมไม่เก่ง
อะไร อืม อุ๊ย ฝ้าย ได้ฝ้ายมาประมาณหกอันแล้ว ก็เท่ากับ
ทำไมเร็วจังอะเอาชนต้นไม้
หนูโชคดีไง
ต้นไม้
ไม่ค่ะ พี่จูนได้ไฟมาสามอันค่ะ
อ่า
อุ๊ยเจอเพิ่มเยอะเลยอะ ได้สิบอันละ
โอ้
เอาเล่น
เอา
ยังไม่ได้นับจำนวนเลย
ตอนนี้พี่จูนได้มาหกแล้วค่ะ
หกแล้ว
ก็เลย หาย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 
เป็นอะไร
ได้อะไรขึ้นมาเนี่ยวูวูมาทำไม
โอเค
วูมีประโยชน์อะไร
วูหรือ
วูวู วูที่แปลว่าผ้าวูวู
วู ขน อืม ขนแกะ ไข่สอง
ได้ potato และ bubble gum
วู อันนั้นเมื่อก่อน
เราได้ black dye ไว้ทำไมแถวนี้หายเยอะจังอะ
ตอนนี้น่าจะเอาไปทำพรมพรมได้ อะไรนะ
ทำไมแถวนี้หายเยอะจัง
ไม่รู้สงสัยมี airdrop มั้งคะ
one ball fruit อะไรเต็มเลยว้าว ไม่ได้หายเยอะอะไม่ได้ตัดไม้เลยมัวแต่ตีหาย
หน้าที่ใครเนี่ย หน้าที่ใคร
หน้าที่เกาอย่าเกาตำให้
หน้าที่หนูแล้วเนี่ย หนูมาทำแทนแล้วเนี่ย
อย่าเกาตำให้ ขอคราฟคราฟคราฟก่อนอ่ะไม่ได้
เออ ให้ให้หนูลงเหมืองเลยไหมอะ
ลงเหมืองเลยได้ไหมล่ะ
หรือให้หนูหาข้าวก่อน
อะไรนะ
หรือให้หนูหาข้าวกินก่อน
หาข้าวกินก่อน
คืนแรกๆพวกเราน่าจะอดตายได้ง่ายมากเลย อ๋อ พวกเราเปราะบาง
หาข้าวกินก่อน
เปราะบางคนป่าโดนกระทืบ
<laughs> หาข้าวกินก่อนหาข้าวกินก่อน
มาเลย ครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้และช่องนี้จะไม่มีวันโดนคนป่ากระทืบ
โอ้โอ้โอ้
นอกเสียจากจะกระทืบเอง
โดนไข่ระเบิด โดนไข่ระเบิดกระแทกใส่ได้นะ
<laughs> ก็มันจะอยู่แต่ในถ้ำไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้างบนพวกเราก็จะปลอดภัย ไข่ระเบิด นู่นไปอยู่ในนรกนู่นแล้ว เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์ค่อยปลอดภัยกันนะ
ฮะ แล้วไอ้ตัวที่ตอนนั้นแม่เจอในเหมืองคืออะไร
ก็มันจะอยู่แต่ในเหมืองไง
มันก็ไข่ระเบิด
เพราะฉะนั้นข้างบนมันจะไม่โผล่มามันจะแบบอยู่ในสปาว
อ๋อ เห็นบอกว่าอะไรนะ
แต่ที่ ที่ออกมาโชคดีไปเจอมัน
เห็น เห็นบอกว่าอะไรนะไอ้
อะไรอะ
ไอ้เหมือง เอ้ยบอกว่านรกก็เลยคิดว่านรกไง ทำไมเรียกเหมืองว่านรกด้วยอะ
เอาก็นรกนี่ <laughs> มันก็นรกนี่
อะไร อ้าวมันมีที่วาร์ปไปนรกไม่ใช่เหรอ
ใช่ มันก็จะแบบ มี มีแบบอยู่ในถ้ำมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย มันส่วนใหญ่ถ้าจะเจอก็คือจะแบบอยู่ในสปาวเลย
เขียวๆใช่ไหมสปา
ใช่ สปาวเขียวๆ เขียว
เอ้าขวานหัก อะไรวะ ทำไมมันไม่มันไม่คงทนเลยอะ
ๆ ติดใจ
เอ้ากดผิด
ทำไมอะ
จะคาบพั่วไปคาบคราด
ชีวิต
ขำเวอร์เกิน มันมือลั่นได้บ้างอะไรบ้าง
อ่ะ อย่างน้อยก็ดีกว่าน้องแล้วกัน
เอาติดลวกอืมเออติดต้นไม้
แม่หนูค่ะ นี่แม่หนูค่ะ
อะไรล่ะก็เพิ่งเริ่มเล่น
เพิ่งเริ่มเล่นเล่นมาสองเดือนแล้ว
รับหน้าที่ตัดไม้
เล่นมาสองเดือนแล้ว
มันไม่ได้เล่นทุกวันปะล่าสองเดือนนะ
อืม ก็โตด อย่า
นี่นะคะ
อุ้ย
การเล่นนะคะ ถ้าลูกบ่นมากจะโดนดุเยี่ยงนี้นะคะ
เงี้ยว
อะไรคะ
แต่ถ้าแม่อ่อนมากนะคะ ก
จะโดนลูก็ด่าว่าเกลือ
แซวได้เลยค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้คือ ทางเราต้อง
ทำไม
เอาเออ
อ่าเดี๋ยวทำทาร์ตแป๊บ หนูจะได้มีเวล
ทางทาง
อืม อ่า มาช่วยโยนไม้มาบางส่วนหน่อยได้ไหมคะ
แพทนะ เมื่อกี้เธอทำอะไรอ่ะ เธอกระโดดลงมาทับหัวฉันเหรอ ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่
ไหนอ่ะ
อยู่นี่
อ๋อ ไม้เออ เดินเก็บเอาไม้เอาไป กิ่งไม้รากไม้
อ่า ฮะ อ่าฮะ
อ่ะ เอาไปให้หมด
อ่าฮะ ไปไปสร้างบ้านละ เออ เอาแถวไหนดี เอาแถวแถวที่โล่งแถวแถวนี้ไหมอะ หรือแบบตรงไหนดี เออเอาแถวแถวที่โล่งแล้วกันเนาะ
เอา เอาที่มันขุดลงไปแล้ว ลงเหมืองได้เลยได้ไหมอะ ให้แบบบ้านแล้วอยู่ในเหมืองเลยอะไรเงี้ยได้ปะ
งั้นจะเอาบ้านในถ้ำเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า หมายถึงว่าถ้าเกิดแบบมีทางลงที่จะลงในเหมืองเลยได้ไหมล่ะ
เออก็คือเอาแบบบ้านที่ไม่ลอยใช่ไหมอะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
หรือร่วงลงมาตาย นี่เดินขึ้นบันไดไม่เก่งอยู่
เอาบ้านสูงๆเนาะ
เดี๋ยวตีเลย ไอ้พั่วเลยนะ
อีผวดตกเก้าอี้ วิ่งก่อนเร็วก่อนที่ฝูงมฤตยูจะมา
เดี๋ยวเช่ เออ ตรงนี้นะ พระอาทิตย์จะตกแล้ว
มันตกไปนานแล้ว
เดี๋ยวนะ ต้องไปหาจุดเขียวใช่ป่ะหนูคือจุดเขียวใช่ป่ะ
ฮะ ใช่ ใช่ค่ะจุดเขียวๆค่ะ
เดี๋ยวนะวิ่งหน้าตั้งก็ยังรักเธออยู่นะ ว้า ว้า
เจออะไร
เจออีตัวหอกอีตัวที่มันเป็นหอก
ไอหอกหัก
ไอหอกหัก
ไอหักหอกพวกเราจะกระทืบมัน
ไอ้ยา
แต่ตอนนี้ขอขอแบบขอแบบฝากไว้ก่อนขอแบบ
โอ้ติดอะไร
เอามามามาแล้วมามันมากันเป็นขโยงเลย เร็วมาเร็วเร็วเร็ว
เร็วไหน
เขาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ใครอยู่ข้างหลังเธออยู่ข้างหลัง
หนูอยู่ข้างหลัง
ตกใจหมด แล้วไงต่อแล้วไง
นอนนอน
นอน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 ภาษาจีนอีกกันไหนวะเนี่ย
ข้างขวาเอ้ยข้างซ้าย
เออ ซ้ายซ้าย โอ้ยเหนื่อย
อ่าหนูเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นน่ะแล้วเดี๋ยว ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละเพราะแบบเดี๋ยวเราเก็บทรัพยากรอัปเกรดตรงนู้นปั๊บเราก็ไปได้เลย
เคเค ไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่พูดแต่ตามมาอยู่
ตรงนี้หนูกำลังคิด
ไอ้นี่ใคร
อะไร
ไอ้ไอ้เมื่อกี้ไอ้ขายของเหรอ
ก็คนนี้อ่า
ตกใจบ้าไม่วิ่ง
พ่อค้าเร่ร่อนที่โผล่มาได้ทุกที่ตั้งแต่นรกอวกาศที่ มีมีมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยแล้วไม่ต้องแบบ
มันหลับอยู่ใช่ปะไอ้พวกนี้หลับอยู่ใช่ปะ
ไม่ต้อง ใช่ จะไปห้าวเหรอ
อยากเดินดีๆก่อน เดินดีๆก่อน เอาหอกดีกว่า เอาหอกคักไม่ได้ตามแย่ จามหัวจามหัวจามหัวอุ้ยตี
อ้าวอ้าว นั่นแม่หนูค่ะ เป็นอะไร
ได้เนื้อหนึ่งอัน
ภูมิใจ
ดู ดูนี่หน่อย
ขายด้วย แล้วจะลงเหมืองไหมหรือไง
ตอนนี้นะคะก็คือเสร็จแล้วเนาะหลังคาก็คือ คือจะ ความคิดของแต่ละคน
ฝนตกข้างนอกเหรอ
ใช่ตกหนักด้วย พื้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
เอาล่วง
อะไร
แม่ล่วงมาข้างล่าง
มาเดี๋ยวหนู สร้างทางลงก่อน ข้างล่างนี้ก็จะเป็น
อ้าว ปักไฟทำไม
เนี่ย อย่างนี้เลย เป็นแบบโกดัง
อยากก่อกองไฟอ่ะ
นี่ กองไฟ อืม แป๊บนะคะ
เอ้าทำไมล่วงมาอีก ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงให้ไม่ตายให้ไม่ร่วงลงมา เปิดประตูทิ้งไว้ทำไม
เอามาเป็นไร
monster เข้าบ้านหรอก
คุยกับใคร
คุยหนูว่าแหละ
หนูเปล่า อืมชอบแบบ
แม่อยากสร้างกองไฟจะเผาเนื้อ
กองไฟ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  ก็เอาหินมา
กองไฟต้องมีหินกับฟรุตเวิร์ก
สักแปดอันแล้วก็อันนี้สี่อัน
ฟรุตวูด
ฟุตเวิร์
ฟรุตวูดอะ ก่อกองไฟข้างล่างแล้วเหรอ
โอ้ ยังค่ะ แต่กำลังตกแต่งอยู่แล้วเดี๋ยว
จะปิ้งเนื้อเดี๋ยวจะได้ลงเหมือง
ได้ค่ะโอเค อืม โอเค นะคะโอเค ได้แล้ว
ได้อะไร
ได้กล่องไฟ
อยู่ไหนอะคะ
อยู่ข้างล่างค่ะ หนูไว้ตรงนี้นะคะ ชุบ อืมไหนทดลองสิ โอ้ได้ด้วย เท่อะ บ้านเราคือทุกอย่างแล้วออกมา บ้านคือวิมาน อืม เดี๋ยวขยายบนหัวนิดนึง อะไรเนี่ย ช่วงนี้หนูทำ quest เยอะมากๆเลยมา เก่งมากค่ะ
ไฟอยู่ไหนอะ
น่า ข้างๆนั่นน่ะ
พี่จูนคือตอนนี้หนูชิวๆ
ดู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 
อ๋อโอเค
มากเลย ตอน
ระวังไหม้นะคะ
เดี๋ยวนะต้องเอาเนื้อใช่ไหม
ค่ะ
ออกมา เอาฟื้นเนื้อออกมาปึ๊บ
อืม โอ้ย
เอา อะไรของเธออะหลบไปสิ
โอ้ย
สบายแล้ว
หลบไปสิ
สบายแล้ว
แป๊บนึงกำลังจะข้ามบันได
อ่า
ออกมาก็เดินไปทางนู้นสิ
แบบนี้ยังได้แค่เจอ
ก็หนูขวางอยู่อ่ะแม่เดินไม่เป็นที่แคบๆอ่ะ
เออ อะ
เออขอบคุณมาก
อ้าว ที่ขุดพัง มันน่าจะนานแล้วอ่ะ มันเป็นแบบสิบหก ห้าสิบหกนาที
แม่เอาสติ๊กเล่นกล่องนะคะ
ค่ะ หนูไม่ต้องการสติ๊กแล้ว
อืม
พี่จูน
ฮะ เจอทองแดงแล้ว อู้ อุ้ยทองแดงโชคดีอ่ะ มีไหมเอ่ยมี มีมี อุ้ยมาม่าเจอถ้ำอย่างดีนะเมื่อกี้หนูไม่ยืนตรงนั้นอะ ถ้าอยู่ตรงนั้นนะบันเทิงเลย
ตอนแม่ลงไปแล้วนะ
ค่ะ
ปิดประตูก่อนป๊าบ
ลงไปเลยค่ะลงไปแล้วลงไปแล้ว
เจอทำแล้วใช่ไหม
อ๋อ เจอแล้ว
ซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้ว
ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่เลยค่ะ
เอ่อตอนนี้ เคเจอคนป่าหนึ่งคนค่ะ
ทำไมต้อง เจอของสีม่วงก็หมดเลย
โอ๊ยใครดันนะ โอเค
อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
ทำไมต้อง
ขุดหิน
เฮ้ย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 
อะไรอะ
มันจะขึ้นมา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 
อะไร
คนป่าไงยังดีนะไม่ได้สร้างทาง โอ้หลบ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  อ่าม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 า
ทำไมสู้มันสิ
โอ้ยหนูไม่มีของ อยู่มีกี่ตัวเนี่ยใต้เนี้ย โอ้ยหลังหนู แสบหลัง โดนเต็มหลังเลย เอามา
ขา
แบบ โอ๊ย
อะไร
ทุกครั้งเลยเนี่ยมันมาข้างหลังตลอดเลยเนี่ย
มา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 
นี่ไม่ต้องหนูเทพ อุ้ยมี ทองแดงอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเค หนูไม่มี
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
อือฮึ หิวไหมอ่ะ
จูนตอนนี้หนูอยู่
เป็นไรคะ
น้ำรั่ว น้ำรั่ว
เป็นไร
น้ำรั่วต้องใช้หินขุดใช่ไหม น้ำรั่วต้องใช้หินขุดมีหินอยู่สองอัน ขุดยังไงดีเนี่ยขุดขุดปุ๊บ
รอดเหรอ
โอเค
เย
ทำไมอ้าปาก้เลย
เดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาคบเพลิงนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม่มี
เอาเหรอ
โอ๊ย
เป็นไรเอามาเป็นไร
หลบ จูเนียร์หลบไปแม่จะตาย
โอ้ยโอ้ยมามาหนูแทงแล้ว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 
อะไร
อ่าไม่โดนสะกิดผิวเลยมาม่ามีอะไรกินได้ไหม
กินอยู่
ไม่หมายถึงมีอะไรให้หนูไหม
มีมีมี แป๊บนึง
เออ เดี๋ยวหนูดูลาดเราให้
ขอคิวตัวเองก่อน
ทำไม่ค่อยมีอะไรนะ
โอ้ยเหนื่อย อ่ะ
อ๋ออุ๊ยทองแดง
เราให้กินให้หยิบเนื้อย่างข้างบนไปกินหมดแล้วเหรอ
เปล่า
อ้าว
ไม่ได้หยิบมา
ไม่ได้หยิบอะ เอาอ่ะเอาไป อยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรหนูไปหยิบเองแต่ตรงนี้มีทองแดงออกมาขุดไหมอะ
ไม่มีแล้ว มาเอาของกินไปค่ะ ไป
อ้าว
อะไรอีกอะ
ของหนูเต็มอยู่นี่
ฮะ
เอามาหนูมาขุดทองแดงตรงนี้ก่อนนะ เอามาช่วยมาปักไฟตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
สปอนอ้าวไม่ใช่หญ้า
สปอน
เขียวเหมือนกัน
คนละอย่างกันเป็นไร
เอ้ย เจอคุณคนป่า
เดี๋ยวนั่นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร
ทำหน้าขุดตรงนี้ก่อนเหมือนจะเจอสปอนค่ะสิเหมือนจะเจอสปอน
เสียงอะไรอ่ะ
แมง
ไฟทอง
เอามา
ว่า
เออที่ขุดหนูพังแล้วแถมตรงนี้มีทองแดงด้วยเอามามาขุดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ รับนะขุดถ่าน
โอเค
เอ๊ะ แป๊บนะ
ทำไมคะหาทางกลับไม่เจอเหรอ
อ๋อเปล่าไม่ได้ สายตาฝ้าฟางเฉย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วน้องจูนอยู่ไหนอะ ลงไปหาอยู่เขียวเขียวปุ่มเขียวเขียวปุ่มเขียวเขียว
อืม
จูนต้องอยู่แถวปุ่มเขียวเขียวเจอแล้ว
เนี่ยมามา เนี่ยทองแดงอยู่ตรงนี้แล้วหนูไม่มีที่ขุด
นี่ตรงนี้ก็มี
โอโอเค
อ่ะล่วงไปแล้วหนึ่ง ชึบ ชึบ
What? โอ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ที่เรามองตาฝาดเมื่อกี้เปล่า
นี่สปอนของจริง
สปอนแน่เหรอ
ใช่ ทุบเลย ไปปักไฟก่อนปักไฟก่อน
อ่ะ ทุบเลยนะ เดี๋ยวนะที่ขุดกำลังจะพังขอคราฟใหม่อีกอันก่อนเอาได้ไหม
ค่ะ
โอเค
อืม เฮ้ยทำไมอะ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ เออเดี๋ยวมาม่าค่ะ หนูว่าข้างในนี้
หนูปัดหนูปัดน้ำตาลออกมาข้างในนี้มีสัตว์ประหลาดชัวร์หนูหลบค่ะ
เออแป๊บนึงนะคะ ถ้าไม่คนป่าก็
ใช่ได้ยินเสียงแล้วหลบค่ะ
ที่ถือหอกเออน่าจะแบบพวกถือกระบองปะ
อืม
โอ้โห กระบอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอย่า มาฉลาดหน่อย เดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามา
ใช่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 
มาหลัง
สามสี่ตัวบ้าบอ
มามา มามา มามาฟังก่อน เอามา มาฉลาดหน่อย เอามามานี่ เอามามานี่ นี่ อยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็จิ้ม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 มันแบบนี้
ไม่รู้เก็บของก่อน
ทำไม ก็หนูบอกฟังหนูก่อน ฟังหนูก่อน
เออ
เอามาหลัง หลัง
หลังคืออะไร
หลัง อู้ได้ของ อืม
หมดของหาย
ตอนนี้เราก็สำรวจถ้ำมาได้ สักนิดหนึ่งแล้วนะคะก็
มีคนป่า
แล้วทำไมหนูวิ่ง
คืออะไรเนี่ยคุณป่า
เป็นไร
มีคนป่า
มาม่ากำหอกให้แน่นเลยค่ะ แล้วยิงใส่หัวมาเลย อย่างนี้ เอามาดู เอามาหันมาดู เอามาหันมาดู
ไม่หัน
โถ่เอ้ย
กำลังตก ตะลึงพรึงเพริด
เอามาเก็บ เก็บนี้ไปด้วย เอาไว้ทำทอตต่อ
ข้างหน้ามีคนป่าพี่จูนมาช่วยหน่อย
มาแล้วเดินตามตูดมาติดๆค่ะ
ไปเลยลุยมีพี่จูนอยู่เราลุย
มาม้าปักไฟก่อนเดี๋ยวมันเกิด
เต็มเยยอ่ะ
ขุดถ่านแป๊บ
เออเองตามมาติดๆเพื่อมาขุดฐานเงี้ยเหรอ
ใช่ มันเยอะมากเลย
เยี่ยม
เออ
ขุดทองแดงกัน
ค่ะ มามาเอาขนมปังขุด
เอ้า
มามามาคิดอะไรอยู่ในหัว
ถึงว่า
มามากำลังคิดอะไรอยู่ในหัวทำไม มามาตั้งแต่เมื่อกี้นะมามาเปิดสปาวไปแบบ
มันหยิบผิดมันหยิบผิดไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น
มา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 ค่ะมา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 
ว่า
monster เต็มเลย
ไหน
เต็มเลย
ไหนอะมันวิ่งมาเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ตรงนู้น นั่นทางกลับบ้านเรา
อ๋อ ทำไมมันมาเพียบงั้นน่ะ
สงสัยมาปัก
อ่ะอ่ะตกตกหลุมอ่ะ
ปักแบบปักไม่ครบ เออเนาะ แม่หนูค่ะนี่แม่หนูค่ะ
แป๊บหนึ่งตกหลุมอ๋อเอา
มามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
แป๊บหนึ่ง
เออนั่นแหละ เดินไมเคิลแจ็คสันไปเลย
อุ๊ยอ้าตา ติดไฟ ติดไฟ ติดไฟ
นี่เนี่ยมามันน่าจะเกิดจากตรงนี้
ติดไฟ ทำไงติดไฟ
มันเกิดจากตรงนี้ มันเกิดจากตรงนี้
ตายแล้ว
เอามา มันเกิดจากตรงนี้ ปักไฟปักไฟมันเกิดจากตรงนี้
อะไร ทางไหน
เนี่ยเนี่ยปักเลย เออ นั่นแหละ ไม่ มันไม่ชวาง กลับบ้านก่อนไหมเนี่ย มัน มันเกิดจากตรงเนี้ย โอ้ย เอามา ตรงนี้เกิดค่ะ ตรงนี้เกิด
มันอยู่ข้างๆ
โอ้ย ใครตีหนู
แม่ตีหนูหนูกำลัง
นี่มามันเกิดจากตรงนี้ มันเกิดจากตรงนี้ มันเกิดจากตรงนี้
เอาหลบสิ หลบสิ หลบสิ หลบ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ มันสามารถเกิดได้
ตรงไหน เนี่ยเหรอ
ตรงนี้ เออ นั่นแหละ มองไม่ค่อยเห็น
ด้านนี้ก็มีอ่ะ
หนูว่ากลับก่อนไหมอะ
ซัดให้หมดก่อนดีกว่าไหมอะ ไปแล้วนะ
เออ นั่นแม่หนูค่ะ มามาหนูว่า
อะไร
ขุดลงไปลึกกว่านี้ได้ดีไหม จะได้เจอแร่ที่ดีกว่านี้
อะไร ไอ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 ปีศาจกระโดดมาช่วยหน่อยแล้ว
อยู่ข้างๆ
ไปเลย ลุย เฮ้
อุ๊ย ได้มันฝรั่ง
ชึบชึบหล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 บ
อุ๊ยอมาข้างข้างหน้ามืด ข้างหน้ามืด
โอ้ย
อมาใจกล้าสุดๆเลย หอกหัก หอกหักก็อยากสู้ต่อ
หอกหัก หอกหักใช้มือตี
พระเจ้า พระเจ้า นาง นางสาวหอกหัก
หอกหักใช้มือตี
นี่นี่มาตรงนี้มันเกิดได้ ดำๆตรงนี้ เออ นั่นแหละ
ไหน
เดี๋ยวรอ อี พี หน้า อี พี นี้เราอยู่มาห้าวันแล้ว น่าจะแค่นี้ก็พอแล้วเสียสายตาพอแล้ว แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะตอนนี้คือ
เดี๋ยวมาต่อตอนหน้าเหรอ
ใช่ รอ อี พี หน้า เล่นร้อยวัน
ขอแวะขอแวะ ขอแวะถ่านก่อนได้ปะ
ก็ได้อุ๊ย
ขุดถ่านก่อนได้ปะ
มาม่าผี
ผีคือ อะไร
It's a ghost.
ดูแม่ด้วย ดูแม่ด้วย แม่หาผีไม่ เจอ
Oh my god, it's a ghost. It it's a ghost, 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 it's a ghost.
อายายอะหลบก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
รักลูกมาก ปล่อยลูกไปตายก่อน รักลูกมากเลย
โอ้โห เมื่อกี้หนูไม่น่าเดินไปเลย
ไม่รู้ ขุดถ่านรอทำนี้ก่อน
ไม่ถามทำไม
อืม
ก็เมื่อกี้มันจะเดินไปหาม้า หนูก็เดินไปในบริเวณที่มันเห็น
ดีมากเป็นลูกกตัญญู
ลูกกตัญญูรอผีเดินไปหาแม่
เฮ้ย เอารับแม่ไปด้วยเดี๋ยวแม่หลง
ว่าหนูคงคิดถูกแหละ ที่ที่ซื้อรอยเท้าแบบนี้มา มาจะได้มองเห็น งั้นมา มาหันไปทางหนูหน่อยนิดนึง
หันไปทำไม
หนูจะเดินออกไปแล้วมาเดินตามรอยเท้าหนู เดินตามรอยเท้าแม่ไป
ไม่น่าใช่ละ
เดินตามรอยเท้าลูกไปอยู่ห่างไกลยังไงยังไงก็พบ อืมต้องคุ้มกันใช่ไหม
เสียงอ่ะ
อ้าวอยู่นู่นนะมันอยู่นู่นนะอ้าวเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่ถูก ไม่ถูกละ เมื่อกี้มันวาร์ปหายไปไหนอะ
ไม่ใช่มาโผล่ตรงหน้าแม่นะ ตกใจนะ
เฮ้
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้
ตีนะคะ ตีนะโอ้ยเชี่ย
ดี
เดี๋ยวเธอ
<laughs> มาพูดคำนี้
ออกมาพูดคำหยาบสิ นี่ อุ้ย
หนูหนูจะคุ
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่หนูตั้งใจ
เดี๋ยวเธอ กลับไงนะเนี่ย อะไรอ่ะ หอกผ่านหน้าไป หอกติดไฟด้วย เดี๋ยวเธออีตูดมา เอาเว้ย
ทำไม
คนไฟลุกเข้าค่ะ
ทำไม
คนไฟลุก
ทำไม หนูเอาแร่ต่างๆ ก็ตอนนี้
นอนเถอะ นอนเถอะนะ อ๋อ เอาแร่ เอาแร่ เอาแร่ไป เอาแร่ไป
อืม เดี๋ยวหนูอัปเกรดของแล้วก็ปิดคลิปได้แหละ เพราะตอนนี้คือเล่นมานานมากๆเลย
อ้าวเอาถ่านไป
ไปเดี๋ยวหนูอัพ อัพโต๊ะตรงนี้ก่อน อยู่นี่
เอากล่องไปด้วย
ใช่ปะ
เอากล่องไปด้วย ได้กล่องข้างล่างมา
ปะเดี๋ยว อี พี ต่อไป
ไม่มีทองด้วยนะ
มีทอง ไปรูทมาจากหีบเหรอคะ
ใช่ใช่ เอาปะ
แป๊บนึงค่ะ
แต่ว่ามันไอ้นี่มันมันเผาไม่ได้ไม่ใช่หรอ ใช่ปะ
ฮะ ใช่ มันแบบเผามาแล้วสำเร็จรูป
อ๋อ
ทองสำเร็จรูปตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอ
ลบหน่อยแช่
แป๊บนึง
จะเอาของเก็บ
หนูชอบเอฟเฟกต์นี้จังเลย นี่นี่มาดูนะ
อืม
มาดู นี่ คอนพังอยู่ใช่ไหม แล้วก็จะแบบ ปิ้ง
อืม
เฮ้ เหมือนใหม่เลย
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็คราฟอะไรได้ใหม่ๆเลย ส่วนอันเก่า ก็ ทิ้งไป เอามาได้นี้มาไหมอะเนี่ย สถานีอวกาศอะ
ได้
แล้วหนูได้แบบ
เนี่ย อันนี้ใช่ป่ะ ที่เป็นวงอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
อืม
สถานีอวกาศ ไอ้ตัวที่มันเป็นไหน
ก็
อันนี้ใช่ไหม ก็ใส่เข้าไปแล้วไง
ใช่ค่ะ อ๋อ มีอันเดียวเหรอ
ใช่
โอเค อ่าฮะเดี๋ยว
เอาแล้วนะ อ้าว อ้าว คืออะไร คืออะไรบั๊กเหรอ
ทำไมอะ
ก็เนี่ย ขยับไม่ได้แล้วอะ
อ๋อ มันอยู่ที่เตียงมันจะขยับไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อยู่ที่เตียงขยับไม่ได้คืออะไร
ก็เหมือนแบบเรานอนแล้วเราก็หลับไป
ไม่ไม่ได้กดนอน
อ๋อนี่เป็นการพักผ่อนค่ะเพราะตอนนี้คือเช้าอยู่ เช้าอยู่
การพักผ่อนคืออะไร
พักผ่อนก็คือรอแป๊บหนึ่งเลือดเราก็จะเพิ่มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ เอออาหารเราก็จะเพิ่มอะไรอย่างงี้ค่ะ ไปเดี๋ยวหนู ทามาขึ้นมานี่ก่อนมา
แม่ขยับไม่ได้
มันก็กดออกสิกดออกจากเตียงอะ กดออกจากเตียงเลย อ่าฮะ
กดไม่ได้ค่ะ กดอะไรไม่ได้เลย
กดไม่ได้
เอ้า
กดไม่ได้เหรอ กดไม่ได้เหรอ
แล้วไปไหนต่ออ่ะต้องไปไหนต่อ
ไหนเหรอกะ ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมากเกินไปแล้ว
โอ้ยล่วง
ขึ้นมาได้ยังอือฮึ มา เอามาย่อมาเอามาเดินย่อมากดย่อกดย่อแล้วเดินมา
ทำไมต้องกดย่อ
ก็มันจะได้ไม่ขึ้นบล็อกเองอะ
เอ้า
กดย่ออ่ะแล้วก็เดินผ่านประตูมา เออนั่นแหละ
พระอาทิตย์
ก็ตอนนี้ถือเป็น
ยืนดู พระอาทิตย์ขึ้นสิไม่ใช่พระอาทิตย์ตก
ขอ <laughs> มันจะตกแล้วออกมา
อ๋อเหรอ
ก็ตอนนี้ขอเป็นเป็นการจบคลิปแล้วนะคะ
บายบาย
บ๊ายบาย